สวัสดีค่ะ พบกับช่องเรื่องกินเรื่องใหญ่กับครอบครัวตัวกลมนะคะ วันนี้แม่จะพามาแกงเนื้อใส่มะเขือยาวนะคะ วันนี้แม่ก็ไม่มีพริกแกงที่แม่ตำไว้เนาะพริกแกงที่แม่ตำไว้มันหมดนะคะ แม่ก็จะซื้อเข้ามาเนาะ แม่ใส่น้ำมันลงไปแล้วก็ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปนะคะ แล้วก็ใส่กะทิลงไปเลยจ้าแล้วก็ผัดพริกแกงให้แตกมันนะคะ ผัดพริกแกงกับกะทิให้แตกมันนะคะพริกแกงที่ซื้อมาก็แบบว่ามันก็จะแดงๆแบบนี้นะคะ คือแต่ไม่มีรสชาติเผ็ดเท่าไหร่เนาะ ก็อย่างว่าเนาะ แล้วแม่ก็จะใส่เนื้อลงไปนะคะ อันนี้เนื้ออันนี้ไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่นะคะ เป็นเนื้อข้างโครงเนาะ ใส่เนื้อลงไปผัดแล้วก็แม่ก็จะปรุงรสเลยนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ แล้วก็ปรุงด้วยน้ำตาลนะคะ รสดีค่ะ แล้วก็แม่ก็จะเติมกะทิลงไปนะคะ แล้วก็เติมน้ำ ไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามะเขือ อันนี้แม่ใส่น้ำเยอะไปนิดนึงเนาะ แล้วแม่ก็จะใส่มะเขือยาวลงไปนะคะ แม่ใส่มะเขือยาวไปสองลูกนะคะ อันนี้สามารถเอาไปกินกับเอ่อ ขนมจีนก็ได้นะคะ กินกับข้าวก็ได้นะคะ อร่อยนะคะ พอมะเขือเริ่มสุกนะคะ เราก็จะมาใส่พริกชี้เอ่อชี้ฟ้าใบโหระพาใบมะกรูดลงไปนะคะ แค่นี้เองจ้าก็ได้กับข้าวมื้อหนึ่งแล้วนะคะ กับข้าวง่ายๆนะจ๊ะเมนูง่ายๆ แล้วก็น่ากินด้วยค่ะ ไปทำตามกันนะคะ คลิปจบแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ